อ้นึ่งเธอนะอึ๊บผลักขึ้นนี่เลยไฟลับเสาดีจะทำกันเราเพิ่นื่อยไหเป็นยังไงเจ็บท้องแบบคือเกาแต่โดนท้องคือเกาแต่โดนโอ้บ้านเรียงไปเตรียมการบมางชาน เดี๋ยวเลยบานน้องเลยตู้ตู้น้องพันโอ้นแมวยาเนาะระหวัางรอเสามาพี่น้องเลยเนาะเดข้าวี้กัดไม่ี่ได้ได้คอยได้

ขี่พื้นที่พี่น้องนะฝนเหนือกาบททายสบายดีและสบายดีเ้อพ่อแม่พี่น้องอี่ซีเบิร์สุขูขสู่คนเปลี่ยนทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางประเทศทางนอกจยินดีตอนหับเขาสู่ สองหน่อยคาเพิ่มขึเก่าคือเดิมนะเนาะเพิ่มเตมิเตมขอขอบุญกับุญทางพอ่พอแมแ่มพี่น้องเพีซีเปิ้ลจุกขู่จุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมให้กำลังใจกับทางหนวดมาแล้วตลอดร่วมถึงพญายดีที่ไว้วางใจให้กับทางนุงหนวดอ่าเอาปุ๊บบายเลยยีวางรอพี่น้องยพราะว่าเมื่อกี้นี่พันวากำลังออกมา เสาแล้วอันอไป้าแอหงี่ uh ่า um, ช no, ิมงกันอเองชาติอาดตั <sh <sh ้งเฮือดพดมีเลยบ่นองโดยอือถ้าลูกหนวดเปิอมาแต่เศ้าวันนี้โดยชิมียังลูกหนวดฮะ มาฮับเศร้าบ่มื้อนี้มาฮับเศร้าเด้อฝานี้สุขภาพเาเห็นอยู่พุ่นยังจอดอยู่บ้านเทิมน้อยอยู่เด้ยังจอดบ้านเทิมน้อยบ่ยรถไทยแต่ว่าแม่นอ่าแม่นแล้วซะพี่น้องเนาะโอ้ยเ้าเล่นเข้ามาว่าเพิ่นสิพากัซอยยกบ่ทันบ่ทันาสเช้าา่าเช้าหน่ยก็ได้ะฮะ้นี่เนาะอย่าเพิ่นอย่าเพิ่นจังได๋เพิ่นก็มาอยู่แล้วล่ะฮะเพิ่นับโอ้อย้ไป เขาให้เขาตู้มันเล่นกันโมเหตุแต่กระโปงใก่อนเนาะวันนี้เข้าม้าเนาะเช่นจะเอาปลูกครับทายเอาเข้าวปลากเ้าวทองครับขาาครับไม่นี่คือสิ่ี่เลบอไม่ดูได้เนาะแมนบอตรงมีเนาะแมนบอไม่ดูว่าแม่จิกไม่ยังไม่ทิ้งเว้นอยู่เนาะเอาไปเก็บไว้ก่อนจะจิกเสือไว้ก็ได้แล้วแต่เนาะส่วนใหญ่เป็นจากไม่จิ๊กในเห็ดซาำแต่ก็มัน và xí đơn thang các bên đây hai gần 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 นัานั่งคุ้มขมับหรือไไหวเด้วันนี้จะพูดทำไมลุงหนวดอันนีฮะฮะวันนี้จูดดีเลยมันมีค้อมแขเอย่างเลยเนาะมีเลยเอาเทงกันนอกมาีลนอยู่วเจ้าเลยเอาเากันนเอาคือเอาามนอกก่อเออยิบละสักพูดี้กม่ใช่เป็นไหม่เป็นหลีกเมื่อสาวันี ถ้ามันจะดนเรื่องท่ากันบ้านหลังนี้นี่คือทางพอดีได้โอ้คักเนาะโมต้องใส่ค้อนนาะมีแตรลุ่นแบบจับปดเอาปดเอาลุ่นโอ้ยเนาะตงไปคงไงเชื่อเดี๋ยวสบายดีในตู้เด้อโอ้โหคอยเห็นทอนต้นไม้เองทีนี้

ยกยกแง้งอึบอึบยกอึดยกยกไปยกมากแล้วิวิวิเออ่าบมาทดอนี่ยาก่ได้บย่บุญใหญ่ผออกนคือชิลงเองแมนเขีทั้งไม่นีไม่นีเหล่ชีได้พี่น้องแต่แต่ว่าเป็นไม่เจนคือวิ่งสเนาะเออเอา ม่ใบวทรวงเลยโอ้ยยิ<า>้มลุปาไปได้สิอันนี้ขีไปวะอกล้กแล้วกันล้อีกอีกอีอึบอึบไปแล้วอู้หูไปแล้วอึบเอาอจ้าเห็บ่เจาเหนองพันสูบ่สอ้แขนเลยเล้ยแขนเลยเนี่เอาชอยกันบาดเลยอืออ้สอ ม่างซานทั้งนั่นพี่น้องแต่ว่าบริสไทยค้อนตีค้อนปอนยังทักอย่างเลยจับปดหอกปดออกเขียวไหวเลยเฮะเขียวไหวแล้วไหวแล้วไปชิบุ้งแห้งยืดเลยอ้าวจะพังเลยดูยังหน้อยอยู่เลยเฮ้ยบดเลยแข่งขาคมันบริสออกให้งานบ่อยนะใช้ทางดูดในไลน์หน่อยเนาะเดี๋ยวเออมันวิ่งเนี่ยคือแบบมันมืดซะเลย ตัวนี้อันนี้เขาออกว่านี่ไว้ห็นแล้วเอาไหวชดไม่ค้ำอันนี้กระิลลุดกอบมือได้กับผู้วะตัวนี้อย่าไม่ว่ามาเกยใช่หรือยับไมงไกลๆก็ได้ได้จ้บเอาไม่ไม่มาเกยจริก่อน,นไม่ใช่หักเลยบนี้ฮะบนอือเดี๋ยวน่เดียวเดียวหนึ่งเนาะ <laughs> มันใช,นชนนได้มาก์บ <laughs> ัสทางหลังด้ะชนหน่อยไปดบังคับเลยเดมังก์ตัวที่ออกที่ว่าบิดแนวจุดหงอยลงพุ่นพอแห้งอีกเนาะไทยชนะรถไทยเรา มุนดีเลยสิอ่าเนาหอนแหงดีบาดพี่น้องเลยแล้วบลบ้นเนี่ยแล้วเรียบรีย้อยออืเอาไม่โตนั่นเดคือปนอแขงนนี้พอไร้พอไรกลเพรใขึ้นไงบ่เคยสิซบชนี่ได้บ่บ่ทางพุ่นงบนมอกบัวพดีโอ้พี่ขึ้นทางพุ่นบ่บบยโดยเออใช้ใช้หข้งได้นะเครื่องบวกพี่บอลบ่ ไม่จบได้วเตะอนีบ่่เนทางนี้ได้อ๋อนีบ่ต้องหาดินทไม้้ีม่เพื่อนเอเน่เดี๋ยวระวังแล้วเสาให้ทั้ม่งก่นนั่นก่อนพี่น้องออกอ๋อเาะนี้เนาะพี่น้องกับมาทางนี้บายินข่าวทางห้วงพรปลสบายพป็นไคอี่ะใส่เป็นอย่างไร Ừ. Tình này? hả Tình này? No chụp thong. chụp thong, bây giờ kì bưng sai. Chụp thong, chip sai. cứ Huh? Huh? này. nè Chụp thông này. Tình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  này. chụp thông hả? Hả? Thấy? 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 này. Tình này. này. โอ้ยเนาพบผ้ามานกั้งคนประตูคนนี้ประตูมีอะไพายบ้าเนี่ฮะโดยโดยโดยเป็นยังไงเจ็บท้องแบบคือเกาแต่โดนท้องคือเกาแต่โดนคือคือ เป็นแบบตอนที่ว่าเคยเป็นแรกๆกันบ่อือนี่จะไหนบันย์คิดถึงการนอนกินยาเล่นนอน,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 อนมียากินแล้วเลยกินแล้วยาไม่ใช่ยาทางไอซ์หายจะโดนนะตอนยาเจ็บแผงเลยจังเคยกินเจ็บไปท้องเจ็บเจ็บแบบ อาการมันอ่ะนะเจ็บบันท้องน้อยเจ็บแบบอ่อบาคำศิวะอย่างหนึ่งกะบอกคนญาติน้องแบบเจ็บแบบรอบเดือนนี่บ่โดยอรอบเดือนมาแต่ละเทือนต้องเจ็บผูเ้เธอบ่มาเราหากันเจ็บเดือนเนี่ยเราไอ้ออสิไปใส่บาต ไปหอดอันบาดถึงเลยซื้อรามซื้อรันเจ็บท้องแห้งกับขื้ต้นแรกจะไปใส่บาดแต่ที่นี่แหละเจ็บท้องแห้งบริสไซครับกลับมาซื้อ,อไปเขาเทิมหน่อยหรือเปล่าตนนี่นะโดยไปหอดถึงเลยแล้วจนหอดวันนี้ได้ใส่บาทเนาะซื้อทูบซื้อนะเลยเจ็บแหงแล้วกักขึ้นทางเวโตหันอยู่ใส่ก็ไม่ เออเนอะพี่น้องเลนกหนูกระเปิอยู่พี่น้องมาบเห็นน่องเพื่อนเพราะว่าปกติน่องเพมันจะบุกคอยอ่าถามว่าปกติถามบ่กเป็นยังไงน่องเพมันจะบุกคอยนอนงดอกพี่น้องเลยอือเนาะนักหนูมาก็เห็นนั่งอยู่นี่เป็นชั่วโมงสองชั่วโมุ้่เห็นน่องเพื่อนพี่น้องนักหนูก็ได้ถามหาเพื่อนพี่น้องเลยอือ ปกต uh, ิมาจะก้าสเยนน้องคนนูนมาไม่นี้คิดว่าไปหาหนาไหมชแล้วคนอื่นกล่าักท้ายสบัสดีสบายดีเพพี่น้องี่เบสสุขูสุคนเม่นี่น้อพ่ออาการบ่ค่อยดีม่น้อไปหาหมออีกบ่ไเไปเธอทามก็นกเกยาอยู่เป็นวเนา แต่ตอนนี้มันมันมันใครแน่เลยบ่โดยทีไปเจ็บแฮลก็ได้แล้วครับว่าจะแบบทำเบาๆแบบทีชวนทั้งแม่คุณตายเร็วคำว่าหมดเศร้ากะบทุกหาตหน่วยก็ได้เด้อได้ถ้าว่ามันอาการที่ว่ามันบ่ดเศร้าบ่ลดีกับทุกคนตหน่วยแล้วตหน่วยก็ทีมาครับเนาะเพราะว่า กำว่าให้แม่พาไปเจ้าก็ได้ย่างไปคือเราลอยไปแต่รถไทยนะก็จะไปเดินรถไทยก็จะใช่รถไทยนะบ่าวผมไปไม่ได้เพื่อรถไทยเพยื่อจะหอดเผื่อแหงอีกแล้วพอดีแล้วอันขันนี่ว่ามาพื้นวานขันนี่วานบอนอันของเผื่อเน้ยใจขาดก้นเนี้ยเพื่อนนยยหอบทางขย <laughs> นะนาะ นี่ได้ผลว่าคนเขาเห็นไงอยู่เดเลตตื่นมาว่าชาบวัเจผันเจ็บนี้เนาะไปใส่บาทกับบริชายน้องคนนี้ตั้งใจหรือเปล่าวันนี่กันเนาะไปร่วมกันพี่น้องเลยไปเอ็นไาที่ว่าไปเอ็นเอ่ออย่างน้าต้นเนาะเมื่อวานพี่น้องไปรมื่อวานก็ต้องหนวดนี่แหละไปก็น้องคนก็ได้เมื่อวานนี่พี่นว่าแล้วพอนข้ากับไปวะ ไปี่จะจักไปพร้อมกันบาทนะได้โดยจ่กรด้ใช้กันอันถางเรงเจ็บเลยถางเองเมื่อก่อนเือแล้ว่าจะให้เราโยนใส่แล้เจ็บแหงอลไเกิดฐานบา้าเผิ่นไปน้ำถางเราพิ่นให้ถางแม่เพิ่นกับเมตุใส่การใ้ทั้งกานกันแมวเมตุให้่นใส่ทาง,ง้ราไม่ได้ใส่กับคือ เจ้ากับคืนใช่ใช่าการนักเติบได้มื่อ่เนาะหน่ขเข่าอยู่น้าเลาว่ามั้เนี่กินแล้วกินเีวเดียวกินว่าทุนงานยังไถอดอย่เนาะอินักเติบเ็ด็อยยจริงไร้บ้านเนี่งอนทำไม่ตาถ่ายบังการนเนาะาว่า ยามไปแล้วยังบ่ส่วงบ่หายยังบ่เศร้าค่ะเฮาสิไปโรงหมอแล้วก็ตัวหาโรงนวดบ่โรงนวดตอนที่ว่าทงทีมงานยังอยู่พี่น้องบ่ได้มกิไวกไทยแน่พี่น้องเอ้ยถึงทางสามไปได้อยู่แต่มันก็บ่ถึงขนาดว่าถ้ารถไทยมันก็ไปได้ได้กันแต่มันเสียเวลาเพือฮอดเนาะจักจักมจักยามสิฮอดพี่น้องเอ้ ตื่นตั้งแต่เช้าเลยเตี้โดยตื่นแต่เช้าตื่นเสร็จก็แต่พยายามกลางคืนก็ไม่ได้เจ็บอยู่หอแบบเพื่อนหอให้มีโตกันหอเห็นเรื่อยแล้วก็ทางน้องเขาไปน้องเขาวนอนตอนสา้กันเตรียมเขื่อนไปใส่บาตรเห็ดแบบเลวเห็ดต้นเห็ดอันนั้นซอยมีโตแต่เช้าเลย คิดแล้มันจะเจ็บแบบพอลเคยเป็นได้ขอไม่ได้เจ็บจรงเลยแต่กินยาเป็นแล้วเจ็บอาการนี้แบบแบบเป็นแบบตอนที่ว่าทั้งทีมงานเขามาแรกๆเนาะเปล่งด้วยซ้ำไม่ได้จ่อยลงจ่อยลงเจ็บแห้งเปลี่ยนด้วย้ำนะแบบมีตันลุงมาเรียนตัวลงมาจ่อยเลือดแม่แม่นยี่งจอตอนนี้ ็นทางนอกเป,นเป็นเรืองแบบแบบเรือเรือเรือตะโค้งหน่อยพอยออยาาี่น้องเลยหาหมอกะพาเบิงบ้งเนาะบริหารการไปหาแตนนนน่นันพินโยเมีเออเคยไปตอนก่อนหน้านั้นหน่อยจ้ะไปทางตน้นลงเก็บทองตัเมื่อย ใสกเลายกันเลยด้วยหวิงยังต of ี้ยดวกบนห้งเ่าพ้มีพุ่ไม่เลย่บ้านมาาวมันจะเย็นชไมอ้านี้อากาศมันเย็นดวยบ้านนี่มันมันมันเริ่มห่อนเนาะบ้นเย่อนงกะสีลงมาคิดดอกอยู่เือหลังหลังน่อยนีไ่ เขาเลยกินได่ข้าวพื้นใด่ไดอยกินแล้วงมังคุณกินนี่เลยยังกินแกงเห็ดแกงเห็ดเห็ดอย่างคุณพ่อถามพ่อคุณไปฮะอ๋อถางพ่อไปฮะดอยโอ้ผมพ่อมันถึงพอด้วยให้ปวกปวกวะเวลาเห็ดเห็ดดินเห็ดดินบ่เห็ดดินเห็ดันนานมองนานอย่างนั้นเนาะดอยอได้หลายบ่ แต่เขากินนู้นกินหมดแล้วเ่อ <c oughs> ยังนอัอือบาพี่ดูดับพรคำจานต์เจรอจ่ดาพี่ฮะหายัพรคำบอกว่าพรคำกี่บาทไปไปใช้บาทไม่ได้หร <c oughs> อ่ไดยไปเราจะกลับคืนเตรียมหมดแล้ว กา,า,า,าชิใสเนี่ยกามาชิในพอมคำบอกว่าทัวหนวดเอยน้องขี้บาปแล้วผิหนว่องไปใส่บาปไ่ได้ผินะาได้กับขึ้นผินว่เ้างเลยาบาอบาปไ<า>ป, <ฮะ S 1> ป,ป,ปชอ <c oughs> <c oughs> เฮ้ยนเนาะยองไปเต็มตัวเต็มตัวอย่างดีทีเอ้ยเนาะ วันนี้กันไม่แด้่ายยเออวาทามมันมันสบายมันชินมันเป็นมันชินอย่างเยอะจุดจังนะจิดจามเิอจามสีเอเอเจ้าหขาเป็นเมืองอือสิบาก็จะ้บายในเมืองสี่ออก็จะเขเขา รักนี้าไม่เลี่ยมไม่เหรอวะแค่โมนิคามสิบสามนงสิบสามนะ้าไตั้งบองนอนตอบาปะบาชิมบาลบออยังม่ลมือบันเามเบสิบบาทเทีไทยะโดยอยู่บนรถส่งเสาจ้ะกระเม็น เวิรงเลยเยอะเวิ่งกุกหน่อยนะเมนวยเมวะสาววะัม่ทนเหเงมทวฟังเสียงคือคือเสียงแบกนักแท้ จะนอนพักผ่อนนะถานโอยยายังหลายเต็บ่หลายกินตอนนั้นอันสาวเจ็บแล้วค่ะแต่ยาตัเป็นกระปุกทันมาเร็วตอนนนเพราะตเป็นแพนทักไอพาพรพอติกินเจ็บแหงพอยกิน ตอนันกินยาไม่ได้เจ็บเจ้าเจ็บเจ้ากินหลายเดือนห้เหรอไ้แม่นอยู่หลายเดือนเติม่าพี่น้องแต่เริ่มเพื่อนท่านได้มีใหม่มีตอกเนาะดนว่าเพื่อนก็เ็ดเจนแล้วจว่าหลายเดือนพอสมควรอยู่ทางนอกคนะือว่าคำอ่เป็นโลกเก่ากับเริบเนาะ มันคเกิดเป็นก็เป็นเนาะ,นนะว่ามันไม่ได้มีอาการเลยว่าก่อนจะเป็นมันม่มีอาการอ่อนแอเเนาะแบบปกติเลยพี่น้องเลยอันแบบเราเราทนแบบเขาเป็นเลือดในเขาเจ็บติดกาวได้เจ็บถ้าก่อเตาแล้วลูกอนันด่าด้วย

คือรถถือไม่แล้วรถขอยูถือไม่เอามันขาเลยเล้เต็มเลยจมูกเนี่ยรถดนเราบางรมากข้เราอยวเป็แแนี้เออรถเจ้ามือเชี่ยวรถมือเชี่ยวโอ้เดาเขาไปชี้ข้าเมื่อชี้อยู่พารานบ บอมาเร็วโอ้มามารถกระเจ้าไปชีเขามากลับมาแต่พลานเลยแล้วก็คาในนางมาันอืม่อแล้วหนว่วบาคือเสียงรถนักเทะ่ะเนาอตุ่มตุ่มอยู่่น้อังไงครัมมบมีแต่นอนพักผ่อนด้วยเถิดเออานอนพักผ่อนนะคะกบมีเขากินน้ามันเลยต้องคิดเข่าก่อนเลยว่าจะก,กินยา เลยกินแล้วยาก,กินแล้วอือมันจะกินอีกรอบมันกินเข่าก่อนกินยาเด้อเพื่อว่าถ้าว่า,าวเขาบวกคินเข่าเขาเนะี่ยเขาไปกินยาไม่ใช่เหตุใดกระเพาะขึ้นแล้วกระเพียแ้กะโรคที่เขาเป็นอยู่มันก็นั่นเศร้าพอร่างกายเขาพุ่งสันทานมันรับไม่ได้ดิเหรอครับมีแต่ขึ้นหัวบอกกันแหละถ้าว่าอาการ มันบมดีเพราะเขาต้องการจะไปหาหมอค่ะโทรบอกอำรวจตำรวจก็จะได้พาไปมาเป็นว่าเจ็บสิเป็นที่ตายแล้วก็ยังบโทรบอกนี่รับตำรวจผูู้ดนี่รับว่าโมเป็นเนี้ยเด้เนาะอืมอว่าเขาน้องมาไวเลยเด้อแหละต้องการไปหาหมอแล้วก็โทรบอกถามว่ามันดีมันไขรเนี่ยละไรกันโทรบอกกับตำรวจก็ได้คือกันนะเผื่อว่า เป็นการที่ว่าบาชีบุ oh s okay. <S oh. ้ยเป็นห oh. ok. oh. ่วงไปมากกว่า oh. น okay. ั้นเนอะทั้งเพื่อนพี่น้องพี่มันก็เป็นห่วงกันเน๊เนาะซึงเธอเป็นอัำเป็นนีว่าบัดจะดีจะเศร้าจังใดคือบรเห็นชะมบ้ายมีบ่บอกกันหว่าเด้่ฮะเออเนาะครับท่านทัพพรได้เสียหนวดสิออกลงไปถ่าเชาเบ้านมาก่อนเด้อโดยเชาวไอไวเด้อเออเนาะแต่ใจลายเลยลูกเนี่ยโดยโดยเนาะถ่ะว่าใครเนี่ย แต่ coating, บอกทุกโทรบอกหนวูก็ได้หนวูกะซีก็ได้ฮาเป็นห่วงขับเป็นห่วงอยู่แต่ว่ามันกะซีใครเนี่ยคือบุนีเนาะรถใหม่เลยลูกเว้นเลยลูกรถใหม่เลยอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเน้านาดีแพงเด้อเด้อเด้อซอยใบเด้อโดยโดยโดยสบายดี